มาเปิดประเด็นค่ะสามกีบขู่แบนแต่หน้าแหกยับอั้มพัชราภาไม่สะท้านหลังถูกกดดันให้คอเอาท์ยอดติดตาม IG ลดลงไม่ถึง 1% จาก 13 ล้านคนค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่ทางด้านของไบร์ทพิชยทันได้มีการโพสต์คลิปค่ะกระแสดราม่าโดยปรากฏภาพของสรยุทธสุทัศนจินดาร้องไห้กลางรายการข่าวจนกลายเป็นกระแสที่กลุ่มสามกีบนั้นต่างนำไปชื่นชม หลังจากนั้นค่ะก็มีเหล่าดาราคนดังจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเช่นแอปทักษะออนที่เข้ามาใส่อีโมชันรูปร้องไห้ซึ่งในความหมายก็เป็นการแสดงความรู้สึกสงสารจนทำให้เกิดเรื่องราวบานปลายใหญ่โตมีการจี้ดารานักแสดงตัวท็อปของวงการให้ออกมา call out และงานนี้อั้มพัชราภาก็โดนไปด้วยค่ะโดยทางด้านของกลุ่มสามกีบค่ะมองว่าที่ผ่านมาอ้ำก็คือปลอมเพราะช่วยเหลือแค่หมาแมวแต่ประชาชนกำลังเดือดร้อนจะแย่กลับทำเฉยไม่สนใจจะช่วยพูดใช้เสียงดาราให้เป็นประโยชน์ซึ่งก็เรียกว่ามีการพานเข้าไปคอมเมนต์ถึงใน IG จนล่าสุดพบว่าทางด้านของอั้มพัชราภาค่ะก็ได้มีการตั้งบัญชีให้มีความเป็นส่วนตัวแล้วเพราะไม่อยากให้คนตีกันอยู่ในพื้นที่ของตัวเองจนทางด้านของกลุ่มสามกีบค่ะก็ได้มีการบอกว่าจะแบนอั้มพัชราภาเช่นกันไม่สนับสนุนดาราที่ไม่อยู่ข้างประชาชน ขณะที่ยอด Follow นะคะใน IG ก็พบว่าจากยอดติดตาม 13 ล้านคนตอนนี้ลดลงมาเหลือ 12.9 ล้านหายไปราวๆ 100,000 คนเท่านั้นเองค่ะและช่วงดราม่าหนักๆในวันที่ 12 13 14 กรกฎาคมยอดติดตามของอ้ำนั้นก็ลดลงประมาณ 26,002 follow ต่อวันแต่ตัวเลขดังกล่าวค่ะก็ทำให้เห็นว่ากลุ่มแฟนคลับที่รักและพร้อมที่จะสนับสนุนอ้ำและแยกแยะเรื่องดราม่าการเมืองได้นั้นยังมีอยู่จำนวนมากจำนวน 100,000 ที่ไม่อยากติดตามก็เป็นเพียงกลุ่มที่ไม่พอใจในการไม่ยอมออกมาคอเอาท์ของซุปตาดังกล่าวเท่านั้นเองค่ะส่วนทางด้านของแอดมินเพจอั้มพัชราภาชัยเชื้อก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องราวผ่านทางเพจว่าแอดมินขออนุญาตพูดถึงเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้หลังจากที่พี่อ้ำตั้ง IG เป็นส่วนตัวจริงๆเราเคารพทุกความเห็นของทุกฝ่ายนะคะแต่หลายคนบางกลุ่มกลับมีการต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายโยงไปเรื่องอื่นๆที่ไม่เป็นความจริงทั้งในเรื่องหน้าที่การงานผลงานตัวตนหรือแม้กระทั่งแซะเรื่องการช่วยเหลือน้องหมาในส่วนตรงนี้ขอยืนยันเลยว่าพี่อ้ำพยายามช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์เท่าที่ตนเองจะช่วยได้มาตลอดเพียงแต่ไม่ค่อยออกสื่อดังนั้นเราควรแสดงความคิดเห็นให้อยู่ในขอบเขตของความเป็นจริงดีกว่าการมาต่อว่าด่าทอเพื่อความสะใจของตนเองจะดีกว่าตามภาพเป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นจริงๆมีมากกว่านี้อย่างไรก็ตามค่ะก็เคยมีกลุ่มแฟนคลับของอ้ำที่มีการติดตามกันมานานพูดถึงประเด็นนี้เอาไว้นานแล้วด้วยว่า ทำไมอ้ำถึงวางตัวเป็นกลางในทุกเรื่องราวของบ้านเมือง เพราะต้องมองว่าทุกอย่างมีสองด้าน ถ้าทำอะไรไปอีกด้านก็ไม่พอใจ ฝั่งโน้นก็จะไม่พอใจ แม้ว่าใน IG ของอ้ำจะมีคนแท็กมาด่า เอาเรื่องการเมืองมาถาม เจ้าตัวก็จะเฉย แต่ไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือคนทุกข์ยากคนที่ลำบาก แม้กระทั่งช่วงที่คนเดือดร้อนไม่มีอาหาร อ้ำก็จะช่วยรีวิวสินค้าแบบฟรี แล้วก็ช่วยร้านไปหลายร้าน และก็ยังให้เพื่อนนำอาหารไปแบ่งปันตามชุมชนด้วย และถ้าใครได้มีการติดตามอ้ำมานาน ก็จะทราบว่าหากใครเดือดร้อนอยากให้อ้ำช่วย อ้ำก็จะมีทีมเพื่อนๆช่วยประสาน ทั้งมอบสิ่งของ มอบเงิน ช่วยอุดหนุนสินค้า ถือว่าเป็นดาราที่วางตัวดีคนหนึ่งของวงการบันเทิง เพียงแต่เจ้าตัวไม่แตะเรื่องของการเมือง เพราะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำให้ถูกใจทุกคนได้ และเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับอ้ำพัชราภาเท่านั้นค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ยังมีนักแสดงหลายรายที่โดนเหตุการณ์แบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยา เอฮาร์เกต ที่โดนโจมตีอย่างหนักหลังจากที่ได้มีการออกมาประกาศฉีดวัคซีนชิโนแวค ซึ่งยอดผู้ติดตามเฉพาะในเดือนกรกฎาคมลดไปเพียง 27,746 follow ส่วนทางด้านของนางเอกปูปรายาสวนดอกไม้ ทูต UNHCR ที่โดนกดดันตลอดในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่ที่มีการประท้วงของม็อบ 3 นิ้ว ยอด IG ก็ลดฮวบมาอย่างต่อเนื่อง เพราะถูกโจมตีมองว่าไม่ช่วย save คนในประเทศตัวเอง ตอนนี้ยอด Follow อยู่ที่ 2.9 ล้าน โดยในเดือนมิถุนายนยอด Follow ลดลง 9,784 และในเดือนกรกฎาคมยอด Follow ลดลงต่อเนื่อง 8,323 Follow ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ